ค่ะวันนี้มาพบกับ รายการ โหนกระสวยบอนสีนะคะอ่าวันนี้เป็น อี พี ที่สองนะคะที่เราจะอ่านำเสนอเพื่อนๆคนรักบอนสีทุกคน วันนี้มาดูวิธีการเอาบอนสีเอ่อเอาเมล็ดบอนสีออกจากกระป๋องนะคะหลังจากที่เมล็ดบอนสีอ่าหลังจากที่เราผสมเกสรจากฝักบอนสีแตกแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเราก็มาทำการบางคนก็มีหลายวิธีเดี๋ยวจะมานำเสนอหลายๆวิธีนะคะอ่าวิธีแรกอันนี้คือเรามาทำแบบลักษณะนี้ก่อนแล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะอ่าพอเราแช่น้ำเสร็จเราก็ทำไปเรื่อยๆจนแบบ อันนี้เป็นเมล็ดบอนสีที่มันค่อนข้างที่จะมีไม้ด่างนะคะค่อนข้างที่จะอ่าออกมาค่อนข้างสวยเราก็เลยทำการทำทำลักษณะนี้นะคะแต่ถ้าอ่าอันไหนที่เราเยอะเราก็จะขยี้ขยี้ขยี้ใส่อ่าตะแกรงนะคะเดี๋ยววันหลังจะมาทำวิธีอื่นอ่าได้ให้เพื่อนๆรับชมนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนี่ยอ่ะเมล็ดบอนสีค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ